ครับวันนี้ ไร่รัตนภิบูรณ์ครับสิพามาเบิ่งการตัด ใบมะเขือออกนะครับเพื่อเพิ่ม ผลผลิตให้มันติดดอกออกผลนะครับ แต่ใบมันงามเกินไปมันก็สิบ่เลี้ยงดอกเลี้ยงผลนะครับเลยตัดใบออกครับ พามาเบิ่งครับวิธีการตัดครับมื้อนี้ เช้าๆครับ อันนี้จะเป็นพริกครับ พริกชี้ฟ้าครับปลูกไว้หนึ่งแถวครับ เอามาเบิ่งอยู่ข้างแปลงมะเขือนี่แหละครับ กำลัง ติดดอกออกผลครับตอนนี้กำลังเริ่มตุ่มดอก เมื่อวานก็ฉีดฮอร์โมนนมสดไปครับ นี่ครับพามาเบิ่ง ก็สิเริ่มตุ่มดอกครับ นี่ครับ บางต้นก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับ เป็นพริกชี้ฟ้าครับ ปลูก ประมาณ เกือบ100หลุมครับ แต่ก็สิ ติดฝนพอดีต้องรื้อขึ้นครับ เป็นการทดลองครับ ถือว่าเกิดดีอยู่ครับ กำลังติดดอกออกผลครับ พอได้เก็บอยู่เทื่อสองเทื่อนี่ครับ ก่อนที่เราสิไถหว่านข้าวนะครับ ถ้าต้องย้ายขึ้นไปปลูกข้างบนครับ พามาเบิ่งครับ เดี๋ยว ทีนี้ก็สิพาเบิ่งการตัดแต่งกิ่งใบครับของมะเขือต่อไปครับ อันนี้แถวพริกครับ พามาตัด แต่งกิ่งใบมะเขือครับ ที่การตัดต้องตัดกิ่งใบออกให้มันโล่งครับข้างล่างให้มันโล่งเพื่อให้แสงมันถ่ายเทนะครับ เพื่อในการสังเคราะห์แสงต้นพืชต้นมะเขือก็สิได้ สังเคราะห์แสงแล้วก็ออกดอกติดผลนะครับ พอเบิ่งจาก YouTube หลายๆคลิปมันก็บอกว่า ถ้าอยากให้มะเขือติดดอกออกผลดีก็ต้องตัดใบออกครับก็เลยมาลองเบิ่งครับ นี่ครับวิธีการตัดประมาณนี้ครับ นี่ เริ่มติดดอกออกผลบางแล้วบางส่วนนะครับ บ่ต้อง หลายครับต้นหนึ่ง 4-5 หน่วยก็ได้บ่แม่นน้อยๆแล้วครับ ตามเบิ่งครับ หลังจากที่เราแต่งกิ่งแล้ว เขือ แต่งกิ่งเอาใบมันออกครับ เพราะว่าใบหลาย ทำให้มันลูกบ่ติดครับ กำลังจ่อหน่วยครับ ต้นละสามสี่หน่วยครับ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่ง หลังจากที่เราตัดใบแล้วครับ เบิ่งว่ามันสิดกบ่ เพราะว่าเราเบิ่งจากยูทูบ เพิ่นว่าถ้าอยากให้มันดก ตัดแต่งกิ่งใบออกครับ นี่ก็ลองมาตัดเบิ่ง เดี๋ยวรอเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ ถ้าเห็นว่าดีก็กดแชร์ครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อบ่ให้พลาดการแจ้งเตือนดีๆ ครับ จากเราครับ วิถีบ้านเฮาครับ พามาเบิ่งบักเขือครับ เขือน้ำหยด ตอนนี้พามาแต่งกิ่ง ตัดกิ่งตัดใบออก